เดี๋ยวไปเบิงบั้งไฟบ้านโคกจานกันนะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับบรรยากาศทางเขาฐานบั้งไฟ บ้านโคกจานตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับรถจอดเต็มเลยครับพี่น้องครับ สองข้างทางรถจอดเต็มเลยครับพี่น้องครับ บุญบั้งไฟบ้านโคกจานนะครับ พี่น้องครับ โอ้สองฝั่งทางนี่เป็นจอดกันสองฝั่งถนนนะครับ พี่น้องครับก็สวนกันบ่ได้แล้วครับ ถ้าออกก็ต้องออกที่ละขั้นนะครับ ดีว่าผม มารถมอเตอร์ไซค์นะครับ พี่น้องครับบรรยากาศเนี่ยคึกคักที่เดียวครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศ บุญบั้งไฟบ้านโคกจานตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับ โอ้มาทางในนี่แห่งหลายเด้อครับ พี่น้องได้แล้วครับฐานบั้งไฟ เดี๋ยวผมสิเบิ่งกันนะครับว่าฐานบั้งไฟเพิ่นอยู่หม่องใดนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ เป็นบรรยากาศนะครับ พี่น้องครับของฐานจุดบั้งไฟนะครับ บ้านโคกจานนะครับ พี่น้องครับ โอ้พี่น้องครับ เมื่อคืนนี่ฝนตกนะครับ เบื้องหน้าเมื่อคืนนี่ฝนตกตอนเช้ามื้อนี้บุญบั้งไฟบ้านโคกจานน้ำกันเลย เจิงน่องเลยนะครับ พี่น้องครับเพิ่งครับโอ้น้ำหลายแห้งครับพี่น้องครับ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนี่นะครับ พี่น้องย่างกันลำบากเข้าไปแล้วนะครับ เบิ่งรถนะครับบั้งไฟเป็นกำลังเสียวขึ้นไปแล้ว เป็นงาน เขาเอิ้นว่างานประเพณีนะครับ พี่น้องครับเพราะว่าบ่ได้เสียค่าบ่ได้เสียค่าบักเงาะบ่ได้เสียค่าเขานะครับ พี่น้องครับนะครับ บรรยากาศของบ้านโคกจานตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษข้างบั้งไฟกับยุพุ่นละครับฐานบั้งไฟครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับเพิ่นว่าสิเพิ่นกำลังสิจุดนะครับ พี่น้องครับ โอ้ขึ้นแล้วโอ้ยเบิ่งบ่ทันพี่น้องไอ้ขึ้นแล้วโอ้เบิ่งบ่ทันเลย